ช้าจริงๆเลยแค่ตักข้าวเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนา อุ้ยร้อนอุ้ย ทำไงดีอะคะ เกิดเป็นหญิงไทยต้องอดทน อุ้ยไม่ทนแล้วค่ะ ร้อนไปกินไข่เปล่าๆก็ได้
จะอะไรกันนักกันหนากับแค่ความร้อนนิดเดียว นางเป็ดใส่ไว้ทำไมในนี้ อุ้ยร้อนเว้ยลูกแม่ค้าต้องอดทน ยายปุกกี้ทำ
เฮ้ย เฮ้ยยายปุกกี้อย่าคิดสั้น
โอ้ยจะติดเชื้ออะไรกันนะกันหนาพึบพับไปหมดอยากไปเที่ยวสวนสนุกแล้วเนี่ย แอบหยิบของเรียบร้อยมันมาอย่าบอกนะคะเดี๋ยวมันรู้
เฮ้ยยำโลกระติกน้ำร้อนมาแล้ว
โอ้ยได้กินกันสักทีขอบใจนะเสียบปลั๊กตรงนู้นเลย
ตรงไหนอะ
หน้าทีวี
โอ้ยไม่เอาหรอกมันอันตรายเกินไปหาปลั๊กพ่วงมาดิ
ไปเสียบเลย
ไม่เอา
พวกคุณถามหาปลั๊กพ่วงก็มาเลยครับผมเพราะมันคือละคร มาทันทีทันใจเพราะเราคืออ้วนเซอร์วิส ยี่สิบ
โอ้ยอย่างงกเลยนะ
มาก่อน
แบ่งกันกินนะเฮ้ยวันนี้มีน้ำร้อนแล้ว
ได้ no พอมแพม เฮ้ย
ปลั๊กไฟเรา
เอองั้นเอาไปซองหนึ่ง เสียงอะไรน่ะ
เสียงหมูสับ
เฮ้ยเสียงน้ำมันเดือด สังเกตดีๆควันมันจะฉุยนะอ้วน หืมฉีกซองเทไป
เฮ้ยยำโลของพวกข้า
แป๊บนึงดิกำลัง present โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละรีวิวขนาดเนี้ย
ไอ้ยะ เฮ้ยกลับด้านเนี้ยโฆษณาจะเข้าได้ไงล่ะเนี่ย
ฉีกซองแล้วเทลงไป ถ้าอยากเข้มข้นต้องอีกซองหนึ่งเอ๊ะแต่พอแล้วไปกินวันหลังบ้าง น้ำร้อนต้องระวังนะคะผู้ช่วยเทหน่อยเด็กไม่ควรเลว อุ้ยจะใส่ทำไมเยอะแยะเดี๋ยวมันก็ไม่เข้มข้นโอ้โหใส่มาเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วทำไมไม่ใส่อีกนิดนึงล่ะจะได้เต็มแก้ว เอ้ายังอีกพอแล้ว อะไรของคุณคะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้มข้นสิคะเก็บกาไปก่อนมันอันตรายเผื่อน้ำร้อนลวกใส่หัวฉัน มุกเนี้ยรอฮาเลยนะคะ เข้ามาใกล้ทำไม
รอหา
รอค่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมามนุษย์กัน อ้วนคนดูยังไม่ฮาเลย
อ้าวเหรอ
เราจะมามนุษย์กัน
ทำไมถึงมนุษย์อ่ะ
ก็คนไงพาม
ไอ
พอมนุษย์เสร็จแล้วก็กิน ผู้ช่วยมาเก็บช้อนไปเร็ว เสร็จแล้วก็ยกดื่ม ขำอะไรกัน ยังอีก ทำไมมันร้อนอ่ะ โง่ข้าไม่ได้โง่
จะไปจับตัวแก้วทำไมเองก็จับหูสิ
จับแล้วมันก็ร้อนอยู่
เอ้ย โง่
เองก็จับหูแล้วก็จับแก้วสิ
หูแก้วโอ้ยจับแล้วมันก็ยังร้อนอยู่อ่ะ
โอ้ยลิต้าโชว์ไป
เดี๋ยวถ้าไม่ได้นะเห็นดีกัน
บอกให้จับหูแก้วได้ไปจับหูตัวเองเฮ้อ โล่งคอ
มันกินไปแล้ว
สมองน้อยก็เป็นแบบนี้แหละ
ไหนกินให้ข้าเจ็บใจอีกสักทีสิ จับหู
จะจับทำไมอะหูสมองน้อย
วันนี้
วันนี้ทำไม
มีอะไรนางเป็ด
แม่ค่ะชมว่าผลการเรียนดี
มันก็เลยถือโอกาสเลี้ยงข้าวพวกเอง
ไข่เจียวอย่างเดียวเหรอ
อ้วนกินเพื่ออยู่น่ะอย่าใช้ชีวิตอยู่เพื่อกินแบบยำโลนะ
โอเค
เฮ้ยนี่อุตส่าห์นั่งเฉยๆนะเนี่ยไข่เจียวก็กินได้เว้ยข้าพอเพียง
น้องสามแจกจ่ายไป
ค่ะ
หัวเราะอะไรจะกินข้าวยังมีแผนช่วยอีกเหรอ
เปล่า แม่บอกให้กินเยอะๆเดี๋ยวผอม
เอ้าตักคนเดียวเหรอมีมือก็ไปตักเองดิ คนไม่มีน้ำใจไม่ตักให้เพื่อนเลย อุ้ยร้อนนางเป็ดมันจะใส่ทัพพีไว้ในหม้อทำไมไม่รู้เรื่องเลย กินแค่นี้พอเดี๋ยวอ้วนหุ่นไม่ดี
ช้าจริงๆเลยแค่ตักข้าวเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนา อุ้ยร้อนอุ้ย ทำไงดีอะคะเกิดเป็นหญิงไทยต้องอดทน ไม่ทนแล้วค่ะร้อนไปกินไข่เปล่าๆก็ได้
จะอะไรกันนักกันหนาลิต้าร้อนนิดร้อนหน่อย
โอ้ย โอ้ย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 
ถ้าไม่หิวไม่ทนนะเว้ยเนี่ยนึกว่าจะเลี้ยงของดี มามาตักเลยเพื่อน
พวกคุณจะกลัวอะไรกับความร้อน นี่ โอ้ย เฮ้ยเราเพื่อนกันนะต้องไม่ทำร้ายกันดี อืมไม่ร้อนและดีมาก เสร็จแล้วเว้ย มาตักเลย
จะอะไรกับนักกันหนากับแค่ความร้อนนิดเดียว นางเป็ดใส่ไว้ทำไมในนี้ โอ้ยร้อนเว้ย ลูกแม่ค้าต้องอดทน เอาเชิญ ยำโลไปดิ
มาไม่ไม่อะข้ากินไข่เล่นลิตา
จะอิ่มเหรอ
อืม
อ่ากินกันนะไม่ต้องแย่งกัน
เหรอ
อืมกินกินกินไม่ต้องเกรงใจ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา เออ นางเป็ดเลี้ยงก็กินกันดิ อืม อร่อยอร่อยกินกันเลย
เฮ้ยหัวหน้าค่ายเลี้ยงจะเกรงใจอะไรกันนะกันหนาเอากินดิของอร่อยทั้งนั้น
กินดิแกเลี่ยนพริกน้ำปลามีนะ
เอากินสิอย่างงง
เหลืออยู่หน่อยเดียวก็ยังดี ริ้วล้อไข่หมดแล้วว่าเบ่งบ้างดิ
เอ็งอะกินกับเปลือง
เอา
ปุกกี้แยมโลจำไว้นะกินข้าวอย่ากินกับให้มันเปลืองมากนะเข้าใจไหม
อือ พวกเองสามคน
ตักไข่หมดเลยนะ
เงียบไปเลย
เขาซื้อมาให้เอ็งกินยังไม่มีบุญคุณอีก ยังไปว่าอีกนะ
เห็นไหมเพื่อนเขาร้องไห้แล้วเนี่ย
สรุปพวกเราผิด
ก็ดิยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เอ้า แล้วชายกินอะไรอ่ะ
กับข้าวเยอะแยะไอ้นี่จะถามอีกเหรอ ดูอ้วนนี้ไม่บ่นสักคำเลย หน้าด้านพูด
ค่ะแม่ โห เรื่องเล็บยังจะมาบ่นหนูอีก เดี๋ยวตัดค่ะ เนี่ย เดี๋ยววางสายเดี๋ยวลุกไปตัดเลยค่ะ โอเคไหมคะโอ้แค่แม่ตัดเล็บเองจะหาค่าขนมเลยเหรอ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวตัดเลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรของคุณแม่ขาเนี่ย สงสัยเก็บค่าเช่าบ้านไม่ได้เลยมาลงกับลูก ตัดตรงนี้เลยก็แล้วกันขี้เกียจ โหไม่อยากตัดเลย อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี เพื่อค่าขนมยอมตัดก็ได้เว้ย <laughs> คุณแม่นะคุณแม่บังคับให้เราตัดเล็บไม่งั้นจะหักค่าขนม
ไปเร็วไปหายายปุกกี้โทรมาก็ไม่รับ
อ้าวลวงเฉยไอ้ยาลงไปได้ยังไงอะเอ้ย เอ้ย
ยายปุกกี้ทำเฮ้ย เฮ้ยยายปุกกี้อย่าคิดสั้น
ดึงมาไหมเนี่ยเอวดักหงายท้องเลย
ปุกกี้เองมีอะไรทำไมไม่บอก เราไม่ต้องคิดสั้นด้วย
มีอะไร น้องเป็ดไปปิดหน้าต่างก่อนดิ
เออใช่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  ก็เองจะฆ่าตัวตายอ่ะจะโดดตึกทำไม อย่าทำอย่างนี้อีกนะเดี๋ยวพวกข้านวดให้
ใช่พวกเองเป็นอะไรกันนะ
ชั่วโมงละร้อย
นางเป็ด
ข้าสัญญาจะไม่แกล้งคนอื่นแล้วอย่าทำอย่างนี้อีกนะตกใจ
เออไม่แกล้งคนอื่นอ่ะดี
ฆ่าตัวตายไม่ดีนะอย่าทำอย่างนี้อีก
ใครบอกข้าจะโดดตึก
แล้วไปยืนทำไมตรงนู้นน่ะนิดใจไม่ดีเลย
ข้าตัดเล็บถ้าไม่ตัดคุณแม่หักเงิน
สรุปมันไม่ได้ฆ่าตัวตาย
คือมันตัดเล็บไงจะตกใจทำไมรีบเหรอตัดไปกี่เล็บแล้วเล่า
ก็เกือบจะครบแล้วแหละแต่กรรไกรมันร่วงไปก่อนแล้วพวกเองก็ตกใจวิ่งกันเข้ามากลายเป็นเป็ดตื่นตูมเนี่ย
ก็บอกแล้วไงให้ถามก่อนจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
เอ็งถามข้าตอนไหนรือ
ฟังก่อนนะสองตัวบาท
เพิ่มราคาให้ข้านิดนึง
อ่ะสองตัวสองบาทฟังก่อนนะเดี๋ยวปุ๊กกี้สรุปให้คือเมื่อกี้ตัดเล็บอยู่แล้วกรรไกรมันร่วงก็แค่นั้น
ก็บอกแล้วไงให้ถามก่อน
เอ็งจะพูดเพื่ออะไรเนี่ย มาช่วยปุ๊กกี้คิดดีกว่าจะเก็บยังไง
คิดออกแล้วเหรอ
แน่นอน What is this นี่คืออะไร
ไม้แขวนเสื้อ
แมนแล้วนี่คืออะไร
แมกนัม
จะบ้าเหรอ magnet แม่เหล็กเว้ยจับมันสองอย่างมารวมร่างกัน แทนแทนก็จะกลายเป็น
ไม้แขวนเสื้อ
กับแม่เหล็ก
ดูนะยายปุกกี้ไม่ต้องก้มให้มันวุ่นวายก็เก็บได้
ทำอะไรของมันนะ
ดูลูกพี่ค่ะ
ไม่อันตรายด้วยวิธีนี้ ง่ายๆสั้นๆปลอดภัยแค่นี้คุณก็ได้สิ่งของที่ร่วงกลับขึ้นมาแล้วเข้าใจไหมโอ้ยใกล้ไปถอยไปหน่อย
สุดยอด
เป็ดใช้แม่เหล็ก
ว้าว่าจะไปจดกินเนสบุ๊กวันพรุ่งนี้ละค่ะห้ามไปจดกันนะห้ามก๊อปปี้นะ
มันไม่ได้ดูดแค่เหล็กอย่างเดียวนะมันสามารถดูดความรู้ของพวกเองได้ด้วย
แม่ก็ชอบขี้งก น้ำแจกฟรีเก็บออกมาให้หมด เอ๊ะ ทำไมขวดสุดท้ายสีแปลกๆ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง น้ำใส่คลอรีนเยอะ อย่าไปคิดมากเลย ดูหนังต่อดีกว่า
อุ้ยหมาได้เกิดอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
อะไรของพวกมันวิ่งหนีฝนมาเหรออ๋อหลบหนีก่อนได้
เออใช่ฝนมันจะไล่กัดเฮ้ยหมาสิ คอแห้ง
เพื่อด้วยล้อเลี้ยว
ริ้วล้อ
เออได้เดี๋ยวหยิบให้ รับนะ
ดีนะเล่นแชร์บอลมาก่อน
นะเยลลี่ฟุกครั้งเดียวทำมาคุย
รับนะมีสองขวดแบ่งกัน
คนตั้งเยอะแยะให้มาทำไมแค่สองขวด
มีมีมีอีกเหลืออีกขวดนึง ทำไมสีแปลกๆเว รับนะ
เฮ้ยจะให้กินไหมเนี่ย
ขวดสุดท้ายไม่ให้หรอก กินยังฉุนเลย
ฟอร์มโยนมาเลย
ไม่ได้ฟอร์มเว้ยหืมกินอย่างฉุนเลยดมอีกทีดิ ใครเอาออกอฮอล์มาแช่ตู้เย็นเนี่ย
อีหยังคือออกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไงน้องเป็ด
แฮมขอบใจนะที่แก้ให้แต่ว่าใครเอามาแช่เนี่ยขวดมันน้ำเปล่าเลยอันตรายนะกายว่าไง
เออแม่เราให้เอามาแช่
ทำไมไม่ดูให้ดีก่อนฮะ
กายทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะต้องทำอะไรให้ชัดเจน
เฮ้ยขอพูดบ้างดิซีนเนี้ยบทน้อย
เดี๋ยวเหอะเยลลี่
เอ็งต้องมีฉลากนะติดไว้ข้างขวดบอกด้วยว่ามันคืออะไร
แอลกอฮอล์
เฮ้ยหยุดเล่นดิทีมงานโยนแบบที่ถูกต้องมาดิ ก็บอกแล้วนัดวอลเล่
เฮ้ยเมื่อกี้เองบอกนักแชร์บอล
ออก็แฮลต้องติดฉลากข้างขวดแบบนี้ถึงจะถูก
แอลกอฮอล์เออรู้ละ แต่มันเจ็ดสิบห้าสองแผ่นก็ต้องร้อยห้าสิบอะดิ
ไม่ใช่ทีมงานเขาติดมาให้เห็นชัดๆใช่ไหมทีมงานอืมถือว่าเข้าใจกัน
มีทีมงานด้วย
ก็เออดิเนี่ยขวดเนี้ยติดฉลากข้างขวดคนใช้เขาจะได้รู้
ส่วนขวดนี้ไม่ได้ติดคนกินเข้าไปก็ซิงไง
ก็อย่างที่ตัวอย่างเขาบอกเลยค่ะติดฉลากข้างขวดเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมปุกกี้
อืม กินน้ำอยู่
ของวันหลังห้ามทำนะ
แม่ครับวันหลังห้ามทำนะ
โอ้ย สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
อันตรายภายในบ้าน EP สิบห้า
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเอาขวดแอลกอฮอล์แช่ตู้เย็น
แอลกอฮอล์
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้มันพูดอะไรนะออฮอมาเฮลโอ้ยมาเฮลอะไรเขาบอกแอลกอฮอล์
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ